สมัยเด็กๆนะฮะแอดเคยคิดว่าเอเรื่องน้ำท่วมโลกนี้เนี่ยมันเป็นแค่อะไรเพ้อเจ้อหลอกเด็กที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้หรอกแต่พอโตขึ้นมานะครับเราก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะจากการที่โลกเราได้ร้อนขึ้นทุกวันและมนุษย์ได้ทำลายโลกอย่างรวดเร็วนะครับมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมากอย่างเช่นมีพายุเกิดขึ้นบ่อยขึ้นแรงขึ้นน้ำทะเลสูงขึ้นแม่น้ำไหลโหดขึ้นจนกระทั่งถึงน้ำแข็งขั้วโลกที่มีการละลายอย่างเร็วมากนะครับจนทำให้เรื่องน้ำท่วมโลกนี้เนี่ยมันดูมีความสมจริงมากขึ้นทุกทีนะซึ่งถ้าหากเราเทียบอัตราที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้คำนวณกันจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นแล้วก็คาร์บอนนะครับเขาก็บอกว่าโลกเราส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะจมอยู่ใต้น้ำเลยในปี สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆที่แน่นอนแล้วว่าแอดกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยู่ไม่ทันหรอกแต่ว่าก่อนที่พวกเราทั้งหลายแหล่จะได้กลายเป็นขี้เถ้าใต้น้ำกันนะครับก็ว่ากันว่ามันก็มีเมืองอีกหลายเมืองเหมือนกันที่ก็น่าจะจมไปก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งบางเมืองนี่อาจจะจมหายไปภายในอีกสิบปีข้างหน้าด้วยนะแล้วประเทศไทยเราจะตกเป็นอันดับที่เท่าไหร่หรือว่าจะมีเมืองอะไรบ้างที่เสี่ยงจมกันนะครับเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้กันเลย อันดับแรกนะครับก็คือเมืองทากาแห่งบังกลาเทศครับคือเอาจริงๆอาจจะเป็นประเทศบังกลาเทศทั้งประเทศเลยก็ได้เพราะว่าประเทศนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยมันก็ได้ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ที่ต่ำกว่าน้ำทะเลอยู่แล้วคือมันจะเป็นโซนร่องระหว่างอินเดียกับพม่าที่เหมือนกับร่องรักแร้นะฮะพอจะเห็นภาพไหมที่ถ้าหากน้ำมันขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะจมลงก่อนเลย ด้วยสาเหตุที่ว่าบังคลาเทศนะครับมันมีแม่น้ำสามสายที่พาดมาลงกันตรงประมาณนั้นพอดีอย่างเช่นแม่น้ำคงคาแม่น้ำพรหมบุตรแล้วก็แม่น้ำเมฆนานะครับที่โอเคละพอแม่น้ำมันไหลมาบรรจบกันมันก็เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหม แต่ทว่ามันก็จะเกิดตะกอนที่ทำให้บริเวณใต้น้ำเนี่ยมีระดับที่สูงขึ้นส่งผลให้น้ำข้างบนนะครับสูงตามไปอีกนอกจากนั้นนะครับโซนนี้เนี่ยก็ยังเป็นโซนที่มักจะเกิดพายุน้ำท่วมเข้าบ่อยๆซึ่งตอนแรกผู้คนในบังคลาเทศแถบนี้นะครับเขาก็มีการปรับตัวกับสภาพอากาศอะไรมาโดยตลอดนั่นแหละที่พอพายุมาปุ๊บใช่ไหมฮะชาวบ้านก็จะเก็บของกันไปทำงานที่อื่นเสร็จแล้วพอน้ำลดเนี่ยก็จะกลับมาปลูกพืชอะไรต่อบริเวณนี้แต่ทว่าหลังๆมาเนี่ยสิฮะพายุมันเข้าบ่อยขึ้นแล้วระยะเวลาที่น้ำท่วมเนี่ยมันก็ได้ลากยาวนานขึ้นครับคือแต่ก่อนการที่มีพายุใหญ่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณสิบปีหนฮะแต่พอโลกเราร้อนขึ้นเนี่ยพายุตรงช่วงนี้นะครับมันก็เกิดแบบแทบปีเว้นปีเลยทำให้ชาวบ้านชาวนานะครับไม่มีเวลาพอที่จะปลูกข้าวครับคือพออะไรงอกออกมาทิศหนึ่งใช่ไหมก็แบบโดนพายุพัดตูมกลบหมดครับดังนั้นพอเกิดเรื่องแบบนี้เข้านะครับชาวบ้านก็แบบไม่เอาละ F it หอบข้าวหอบของหนีกันไปหมดเลยครับแต่ทว่ามันจะหนีไปไหนได้ละบังคลาเทศก็หนาแน่นขนาดนั้นใช่ไหมครับบวกกับน้ำที่เริ่มท่วมขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็เลยมีการคาดการณ์ปัญหาต่อไปครับว่าไอ้ประเทศที่อยู่รอบๆอย่างพม่ากับอินเดียเนี่ยแหละจะต้องเกิดวิกฤตใหม่ขึ้นก็คือคนจากบังคลาเทศนะครับแห่ไปยังสองประเทศนี้เอาเป็นว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับแต่เราก็มาต่อกันกับเมืองต่อมาเลยดีกว่าฮะนั่นก็คือ Venice หรือเวเนเซียเมืองแห่งสายน้ำที่สวยที่สุดในโลกนะครับแต่ก็ต้องเผชิญกับน้ำท่วมมาตั้งแต่ตอนที่เมืองนี้ได้สร้างขึ้นเลยนะ แล้วที่สำคัญเมืองนี้นะครับก็อาจจะอยู่ไม่ถึงอีกร้อยปีแล้วด้วย ด้วยเหตุที่ว่าทั้งตัวเมืองนะครับมันได้สร้างขึ้นมาบนน้ำเลย คือหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า venice เนี่ยมันไม่ได้สร้างอยู่บนเกาะที่มีพื้นดิน แต่ว่าเป็นการที่ผู้คนโบราณนะครับเขาเอาไม้หลาย ๆ ท่อนนะไปปักลงในผืนน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยวางฐานรากอะไรจนกระทั่งสร้างขึ้นมาเป็นตัวเมืองอยู่บนท่อนไม้นั่นแหละครับ ที่ก็ไม่น่าจะแปลกใจเลยนะว่าทำไมมันถึงได้จมลงยันทุกวันนี้ เพราะว่ามันก็จะมีปัญหาน้ำท่วมมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันก็ยังเบาๆอยู่ไง ซึ่งทุกๆ ปีนะครับที่ venice เนี่ยเขาจะมีช่วงที่เรียกว่า Acqua Alta หรือว่าช่วงน้ำหนุนสูงนะฮะที่ชาวเมืองในตอนนั้นก็จะหอบเอากระสอบทรายมาครับมากั้นไว้ที่หน้าตึกแบบที่บ้านเราทำกัน แต่ที่แปลกกว่าก็คือเขานะครับจะมีการเอาโต๊ะมาเรียงกันเป็นสะพานด้วย เพื่อให้ชาวเมืองนะครับได้เดินอย่างเหนือน้ำซึ่งมันก็โอเคนะถ้าหากทำแล้วปีละหน แต่แต่ว่าพักหลังๆเรื่องไอการน้ำหนุนเนี่ยนะครับมันมีมาบ่อยขึ้นในทุกๆ ปี แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยขนาดที่ว่าชาวเมืองทั้งหลายแหละนะครับไม่ไหวแล้วย้ายออกจากเมืองไปมากกว่าครึ่งครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ปัญหาโลกร้อนอย่างเดียวนะครับที่ได้ก่อปัญหาให้กับเมือง venice เพราะว่า venice เนี่ยก็มีเอกลักษณ์อะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เอื้อต่อการที่ทำให้เมืองเนี่ยได้ล่มจมน้ำไปเลย อย่างเช่นที่ว่าดินใต้เมืองนะครับมันจะนุ่มพร้อมจะยวบได้ทุกเมื่อ หรือว่าอย่างที่สองฮะตัวเมืองนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวที่เป็นเหมือนรักแร้อีกแล้ว ที่ก็มักจะรับน้ำมาเต็มๆเลยครับจากแม่น้ำด้านบนแล้วก็อ่าวด้านล่างนี่แหละ ซึ่งถึงแม้ว่าคนสมัยก่อนหลายร้อยปีนะครับเขาจะพยายามขุดคลองที่อยู่ข้างบนนะฮะให้มันไหลไปลงน้ำที่อื่น แต่มันก็แทบจะช่วยอะไรไม่ได้ในยุคนี้เลยครับ บวกกับว่าภูมิประเทศของที่นี่นะครับที่เวลาลมพัดมาตรงช่องรักแร้นี้เนี่ยมันก็จะเป็นลมที่แรงมากกว่าปกติ ดังนั้นไอ้น้ำที่พัดมายัง venice นะครับมันก็จะสูงมากกว่าที่อื่นปกติ ชาวเมืองเนี่ยเขาก็เลยมีโปรเจกต์ขึ้นมาฮะที่ชื่อว่าโมเสสเหมือนกับบุคคลในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ครับที่เขาได้ทำการแยกน้ำออกเวลาที่น้ำเยอะๆนั่นน่ะคือมันจะเป็นกำแพงขนาดใหญ่นะฮะที่เขาเอาไปตั้งอยู่บริเวณที่น้ำมันจะเข้ามา เสร็จแล้วกำแพงนี้เนี่ยมันก็จะยกตัวขึ้นมาถ้าหากน้ำสูงเกินเป็นการกั้นน้ำข้างนอกให้ต่างระดับกับน้ำข้างใน ซึ่งรัฐบาลอิตาลีนะครับเขาบอกว่าจะสร้างเสร็จในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แต่ด้วยความน่ารักของรัฐบาลอีกเนี่ยแหละฮะที่ก็ช่วยกันโกงกินเงินค่าก่อสร้างซะเหลือเกิน เราก็คงไม่รู้นะครับว่าไอ้กำแพงนี้เนี่ยมันจะสร้างเสร็จก่อนหรือว่าน้ำมันจะมาท่วมเมืองก่อนทำไมเรื่องแบบนี้มันคล้ายๆกับประเทศอะไรก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตอนที่กำแพงนี้มันได้สร้างเนี่ยมันก็มีชาวบ้านผู้น่ารักฮะออกมาบอกว่าสร้างกำแพงไม่ได้กำแพงมันน่าเกลียดมันไม่เหมาะกับวิวเมืองวัฒนธรรมของประเทศเราดีงามอะไรแบบนี้สาบานได้ว่าแอดพูดถึงประเทศอิตาลีจริงๆนะเอาเป็นว่าเรามาต่อกับที่อื่นกันต่อเลยดีกว่า หมู่เกาะฟิจิครับ อีกหนึ่งสถานที่สวยที่หลายๆ คนเนี่ยอยากจะไป แต่ว่าต้องรีบไปแล้วนะ เพราะว่าในปี สอง พันห้าสิบ นะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยอาจจะหายไปแบบแทบเกลี้ยงหมดเลยก็ได้ เนื่องจากว่าพายุไซโคลนแล้วก็น้ำทะเลที่พัดเข้ามาหนุนที่นี่นะครับ มันก็ทำให้ระดับน้ำทะเลที่นี่นะครับ มันได้เพิ่มขึ้น หก มิลลิเมตรทุกปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นต้นมา ซึ่งอย่าคิดนะครับว่าไอ้ตัวเลข หก มิลลิเมตรเนี่ยมันไม่เยอะ เพราะว่าในปี สองพันสิบสอง นะครับ เขาก็ต้องมีการอพยพชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านไปหมดเลย ด้วยสาเหตุที่ว่าน้ำเนี่ยมันมาท่วมสถานที่ที่ชาวบ้านอยู่ซะจนเขาทำมาหากินอะไรกันไม่ได้เลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไปถึงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็ได้หนุนสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี จนเชื่อว่าน้ำอาจจะสูงได้ถึง สี่สิบสาม เซนในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเลยทว่าสาเหตุเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ปัญหาอย่างเดียวของหมู่เกาะนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้น้ำอย่างปะการังทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้รับผลด้วยเช่นกันครับ เพราะจากอุณหภูมิโลกที่ร้อนขึ้นมันก็ทำให้เจ้าปะการังสีสวยๆเนี่ยครับขาวซีดลงจนไม่เหลือสีในที่สุดที่ก็ทำให้ปะการังมีความบอบบางแล้วก็ติดโรคได้ง่ายขึ้นด้วย จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครับ แล้วใครจะไปรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาอีก อันดับต่อมาครับ เมืองนิวยอร์ก เชื่อได้ว่าหลายๆคนคงจะคุ้นตากับภาพของเทพีเสรีภาพที่จมอยู่ใต้น้ำหลายรอบเลยใช่ไหม ซึ่งเอาจริงๆก็น่าสงสารในเทพีนี่เหมือนกันนะ คือพอมีเรื่องราวโลกแตกโลกสลายทีไรนะครับ มันจะต้องมีรูปปั้นเทพีเนี่ยยืนชูช่ออยู่ทุกทีเลย แต่เอาเป็นว่าภาพ ซี จี กราฟิกเหล่านี้ที่เราเห็นทั้งหลายแหละนะครับ มันอาจจะเป็นจริงในอนาคตก็ได้นะ เพราะว่านิวยอร์กนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมืองของอเมริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องการน้ำท่วมน้ำถล่มเหมือนกัน เพราะอย่างแรกเลยนะครับ เมืองนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บริเวณอ่าวที่มักจะเกิดเฮอริเคนเข้ามาบ่อยๆครับ แล้วก็บ่อยมากด้วย เนื่องจากว่าลมที่เขาพัดมาจากทางทิศใต้นะครับ มันจะมาหยุดอยู่ตรงนี้เพราะต้านทานความกดอากาศสูงจากตอนเหนือไม่ไหวฮะ แล้วพอลมมันไปไหนไม่ได้มันก็หมุนวนไปวนมาวนกลับอยู่ตรงนี้ก่อให้เป็นพายุใหญ่เข้าที่นี่ประจำเลยครับ คือเอาง่ายๆไอ้คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเลือกฮวงจุ้ยไม่ดี ซึ่งจากสถิติร้อยปีที่ผ่านมานะครับ พายุเฮอริเคนที่ได้พัดเข้าไปที่เนี่ยก็มีแต่จะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นเฮอริเคนแซนดี้ในปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็เป็นเฮอริเคนที่หนักหนาที่สุดตั้งแต่เขามีการบันทึกมาเลย คือทั้งบ้านเบิ้ลไฟฟ้าอะไรในตัวเมืองตอนนั้นนะครับ มันใช้ไม่ได้หมดเลย นอกจากนั้นนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองเนี่ยก็แทบจะจมอยู่ใต้น้ำเลย ซึ่งเพื่อนๆคิดดูสิถ้าหากเราเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ในนั้น แล้วก็จะสยองกึ๋ยกันขนาดไหน แล้วถามว่าชาวเมืองนิวยอร์กเนี่ยเขาจะรับมือกันยังไงล่ะฮะ เขาก็มีคำตอบที่ค่อนข้างคลุมเครือนะครับ คือตอนแรกเนี่ยทางเมืองนิวยอร์กก็จะพยายามสร้างเขื่อนกั้นน้ำรอบๆเหมือนกับ venice เนี่ยแหละครับ แต่ว่าติดปัญหาที่ว่าเขื่อนนี้เนี่ยต้องใช้เงินเยอะมากครับ แล้วกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสร้างกว่า สามสิบ ปี ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยเมืองจะจมน้ำก่อนหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือไอ้เขื่อนนี้เนี่ยมันอาจจะไปกระทบต่อระบบนิเวศอะไรอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวอเมริกานะครับเขาให้ความสำคัญอย่างมาก ดังนั้นเราก็ต้องดูต่อไปครับว่าเขาจะทำยังไง และแล้วเราก็มาถึงกับเมืองที่กำลังวายป่วงที่สุดถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องจมน้ำกันดีกว่า นั่นก็คือเมืองจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียนั่นเอง เพราะว่าที่เมืองนี้นะครับได้ถูกขนานนามว่ามันเป็นเมืองที่จมน้ำได้เร็วที่สุดในโลก คือขนาดประมาณ สอง เมตรครึ่งใน สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ หรือถ้าจะให้เฉลี่ยเป็นต่อปีนี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะ ซึ่งไอ้ปัญหานี้เองนะครับ มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้หยุดแล้วก็ดูจะแย่ลงเรื่อยๆเลย โดยเขามีการคาดการณ์กันกับนักวิชาการหลายๆคนนะครับ ว่าอีกประมาณสัก สามสิบ ปี หรือว่าในปี สองพันห้าสิบ เนี่ย เมืองจาการ์ตานะครับก็จะลงไปอยู่ใต้น้ำทะเลกลายเป็นเมืองบาดาลแทบทั้งเมืองเลย ซึ่งสาเหตุที่เมืองนี้ได้จมลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือมาจากสาเหตุที่เมืองเนี่ยได้สร้างอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำหลากหลายแห่งเลย ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนนะครับมาพลุกพล่านมากมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันตั้งแต่สมัยก่อนละ แล้วก็เลยมีการตั้งรกรากอยู่ที่นี่เพียบเลย ที่พอตั้งรกรากเสร็จทำมาหามีอันจะกินนะครับ ก็เอาเงินไปซื้อมือถือไปกดติดตาม TikTok ของช่อง FNDiary หรือไม่ก็ซื้อสติกเกอร์ไลน์และนอกจากนั้นนะครับเขาก็ต้องหาของเขิงใช้อะไรที่มันจำเป็นด้วยใช่ไหมอย่างเช่นน้ำดื่มแล้วก็น้ำส้วมเนี่ยที่ชาวบ้านชาวเมืองส่วนใหญ่นะครับก็สูบมาจากใต้ดินเนี่ยแหละฮะ ทีนี้พอสูบขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแผ่นดินมันก็ทรุดสิ บวกกับว่าข้างบนเมืองที่ได้รับความเจริญนะครับมันก็มีบ้านมีตึกแห่กันมาสร้างกันอย่างไม่หยุดหย่อนเลย แล้วพอมันยิ่งหนักขึ้นตัวแผ่นดินนะครับมันก็ยิ่งกดให้จมจมลึกลงไปอีก จนกระทั่งปัจจุบันนี้หลายๆที่ของจาการ์ตานะครับผู้คนก็ได้สละอาคารแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นเยอะแยะเลย เพราะว่าเวลาน้ำท่วมมาทีไรนะครับชั้นล่างของบ้านเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นอ่างน้ำทันทีไม่ต้องทำอะไรกินเลย แต่สำหรับคนที่หนีไปไม่ได้อย่างชาวบ้านจนๆที่อาศัยอยู่ริมชายทะเลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยฮะได้แต่เห็นว่าบ้านเขาเนี่ยทั้งแตกและทรุดแล้วก็ต้องพยายามซ่อมอยู่ทุกปีก่อนที่จะรอมันแตกใหม่ในปีหน้าเนี่ยแหละ ซึ่งพอถามว่าอ้าวอาเฮียแล้วทำไมอาเฮียไม่ย้ายไปที่บ้านอื่นล่ะเขาก็บอกว่าจะย้ายไปได้ยังไงล่ะจี้ไม่มีเงินในกระเป๋าโบเบ พวกชาวบ้านนะครับก็ได้แต่รอว่าสักวันเนี่ยเขาจะได้กลายเป็นอควาแมนไม่ใช่ละก็ได้แต่รอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเขาจะช่วยอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางนู้นเขาก็ช่วยนะครับแต่ว่ามันก็ช่างสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน คือเขาก็มีการสร้างกำแพงขึ้นมาอยู่บริเวณรอบๆที่น้ำจะท่วมนี่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้บ้านเหล่านี้เนี่ยโดนน้ำซัดโครมไป แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ากำแพงเหล่านี้เนี่ยมันจะทนได้นานขนาดไหน เพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็สูงขึ้นทุกวันครับ และอย่างกำแพงนี้เนี่ยมันก็เริ่มแตกแล้วด้วย ดังนั้นในที่สุดนะครับรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เลยมีแผนการจัดแจงจะย้ายเมืองหลวงไปใหม่ซะเลย ที่ก็ไม่ได้ทำง่ายๆอีกเช่นเคยครับ เพราะว่ามันต้องใช้เงินอย่างมากหลาประมาณแบบล้านล้านบาทไทยเลยแหละ แล้วก็คาดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ สิบ กว่าปีนะครับกว่าจะย้ายคนออกจากที่นี่หมด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ทีนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งเมืองที่พอพูดแล้วก็แทงอกใจใครหลายคนหน่อยดีกว่า ที่เขาบอกว่าจะจมน้ำในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ นั่นก็คือเมืองกระแทกไก่หรือว่าแบงคอกมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเอง ที่หลายๆคนนะครับก็บอกกันว่ามันจะจมลงในอีกไม่นาน อย่างเช่นข่าวจาก The Guardian นะครับที่เขาบอกว่ากรุงเทพนี้เนี่ยอาจจะจมอยู่ใต้น้ำทะเลได้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับจากคำวิจัยของผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะแต่เขาก็บอกว่าคนกรุงเทพไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าหากว่ารัฐบาลของเมืองเนี่ยทำอะไรสักอย่างซึ่งทำไมฟังปุ๊บเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยโดยถึงแม้ว่ากรุงเทพเรานะครับมันจะไม่ได้จมน้ำเร็วเท่ากับเมืองจาการ์ตานะคือแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรต่อปีนะครับแต่ถ้าว่าเมืองของเราเนี่ยหลายๆที่มันก็อยู่ใต้ระดับน้ำทะเลไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็จึงไม่แปลกนะครับที่พอน้ำมาทีไรในความบรรลัยมันก็ตามมาทุกทีซึ่งปัญหาของบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับอินโดนีเซียเลยครับเพราะว่าคนเนี่ยมาสร้างเมืองอยู่ใหญ่เยอะบนกรุงเทพใช่ไหมเสร็จแล้วเมืองมันก็หนัก นอกจากนั้นสมัยก่อนนะครับที่กรุงเทพนี้เนี่ยก็ยังมีการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อีกซึ่งปัจจุบันห้ามสูบแล้วนะผิดกฎหมายแต่แบบว่าจะห้ามตอนนี้มันก็สายไปแล้วไงกรุงเทพก็กลวงไปเรียบร้อยแล้วครับทำให้เมืองกรุงเทพเนี่ยทรุดแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยและด้วยที่ว่าดินของบ้านเรานะครับมันเป็นดินเหนียวก็ยิ่งทำให้พื้นใต้เมืองเนี่ยมันยวบยาบเป็นพิเศษอีกประกอบกับว่าขยะต่างๆที่คนไทยต่างร่วมใจกันโยนน้ำไปบูชาพระแม่คงคาอะไรแบบนี้นะครับมันก็ได้ยิ่งหนุนให้น้ำสูงขึ้นครับหรือบางทีก็ไปอุดท่อระบายน้ำพวกเขาเลยซึ่งอ่ะถ้าจะพูดให้มีความหวังหน่อยนะครับชาวเมืองเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะก็ยังมีบางคนที่เขาอยากจะแก้ปัญหานี้ให้กรุงเทพได้สู้น้ำกันต่อไปนะครับอย่างเช่นโปรเจกต์อุทยานร้อยปีที่อยู่แถวๆจุฬานั่นนะครับเขาก็พยายามสร้างให้เป็นอ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยที่เวลามีน้ำไหลมานะครับมันก็จะลงไปข้างใต้อ่างน้ำนั้นแล้วเขาก็พยายามทำให้โปรเจกต์แบบนี้นะครับมันขยายต่อไปหลากหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพแต่แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ขนาดไหนเพราะเราก็ไม่มีความรู้เรื่องผังเมืองเหมือนกันเอาเป็นว่าเมื่อฟังถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะต้องคำนึงให้ดีกว่านี้เวลาที่เราจะทิ้งขยะอะไรซีซัวไปอันหนึ่งนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นผลทำให้โลกเราวายป่วงก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆบอกไม่แอดผมมีวิธีดีกว่านั้นก็คือเรามาพยายามกลายร่างให้เป็นอควาแมนกันเถอะก็แล้วแต่นะฮะว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวที่น้ำเคยท่วมโลกเมื่อกว่าหลายพันปีที่แล้วไหมครับถ้าอยากฟังนะครับลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างเลยเด้อหรือว่าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย